สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่ลูกตา
ไหนใครได้สีอะไรเนี่ย
เอลลี่สีเขียวเอลลี่สีแดง
เดี๋ยวลองแกะดูสิ
เดี๋ยวไปช่วยกันแกะ ไปช่วยกันแกะก่อน
ตัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วลองหยิบออกมาดูสิ
เฮ้ยมันของจริงมากเลย
โอ้ไหนพี่
ของจริงมาก
โอ้ ลองแกะพลาสติกออกมาสิ แกะได้ไหมแกะเป็นไหม
เอาแกะ เอ้ยไม่ได้
มันแม่ดูให้มา
เอ็มแกะ ไม่ได้
แกะได้ไหม
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ได้ไหม
ทีละคนทีละคน
อุ้ย
หน้าชยดชะลอ
โอ้ เหมือนไข่เลยไหนพี่โชว์สิ โชว์ลูกตาหน่อยสิ
กลิ่นหอมมากอะทุกคน
โอ้ลองกัดดูสิ
ว่าเป็นไส้อะไร ไม่กล้ากัด
เป็นไงอะ
น่าจะเปรี้ยวแน่นอนอะไร
โชว์ให้ดูก่อน
นี
อ่ะพี่มาโอ้ยสีแดงเลยอ่ะกัด
่
ไหนใส่ตรงไหนใส่ตรงลูกตาดิ นี่เขาถือหน่อย
ตา
อยู่เฉยๆครับ
โหน้ำแดงเลย
โอ้ยตาผี อ่ะพี่กินดิอร่อยไหม
ไม่อร่อย
กินตรงสีเขียวสิ
เอ้ยเราเคยดูมาว่ามันเป็นไส้สตรอเบอรี่
เป็นยังไง ตาบูแล้วโอเคอ่ะไอ้บ้ากัดได้เหมือนพี่อ่ะ
ไม่กล้ากัด
เหนียวเลยเหรอไอ้ทาง
พี่อย่าไป
คนดูไส้
เป็นไงนะ
ดูไส้
อุ้ย
อุ้ย มีไส้ด้วยเหรอ ว้าว
นี่
อู้ อู้
ไส้โคตรเปรี้ยว เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเลยเหรอ มันมีไส้ด้วยแล้วหอยทางไปไหนแล้ว
ทิ้ง
พี่ไปข้างบนหน่อยนะ
ไส้ทะลักเลยอะทุกคน
โอ้โหไส้ทะลักเลย
ทำไมอ่ะ
ข้างบนมีของเล่นด้วยตัว
ลองดูดิ
ไส้เราจะเป็นไส้แบบ เปรี้ยวน่าดูนะทุกคนลองชิมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวร้อยเลย ทุกคนเชื่อด้วยนะ
เชื่อด้วยเหรอเชื่ออะไรคะ โอ้เก่งมากกินหมดอร่อย อร่อยไหมแม่ถามจริง
มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแล้วแบบมันหวานหวานไง
เปรี้ยวๆหวานๆเหรอไม่เลยตรงนะ อืม โอเคโอเค
พี่ยงตอบนะก็คือว่ามันมีของหวานอยู่ในปากเลยว่ะ
เหรอ โอเคปะ ไป
บ๊ายบาย
อือหือ
ขอไปล้างมือก่อนนะมือเปื้อนหมดเลย
จ้ะ
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ